สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับ Pete&Da ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เก็บตกบรรยากาศนะคะ ดอกซากุระนะคะ ตรงนี้เราไปเก็บภาพบรรยากาศมาประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ก็คือประมาณเดือนตุลาคมค่ะ ตอนนี้เป็นจุด ในตัวเมืองโอ๊กแลนด์นะคะ ผู้คนก็จะออกมาเยอะนะคะ เพราะว่าอยู่ในตัวเมืองนะคะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ แต่ว่าก็ต้องขออภัยนิดนึงนะคะ วันนั้นลมแรงนะคะ แล้วก็ดอกไม้ออกประมาณกลางๆค่ะ แต่ยังมีความสวยงามให้ทุกท่านได้ชม เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันเลยค่ะ คนก็ถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย อ่า People busy. อ่า พัด
Any blossoms left, actually. There's been a lot of wind.
อ่า
Amazing. They go right down here.
อ่า เดี๋ยวพาเดินไปอีกตรงที่หนึ่ง คนเยอะ ที่ปีที่แล้วมาถ่ายก็จะมีคนจีนเข้ามารำตรงนี้เนาะ นี่จะเป็นปี twenty twenty-three สองพันยี่สิบสอง Walk over there นะ ตรงนู้นก็จะมียาวเรียง <coughs> มีคนใส่ชุดสวยมา เต็มเลย
That little one, mate.
อ่ะ <laughs> มีต้นเล็กตรงนี้ด้วย
Three.
อ่า
A couple.
นี่ถ้าถ่ายมาตรงนี้เนาะจะประมาณพุ่มประมาณ สงสัยร่วงไปแล้วมั้งเนาะ
Catch it.
You too อ่ะ Catch
Catch it.
เราก็จะเดินมาจนสุด
Sit on with your lunch and have another tree.
Yeah.
Yeah. It what?
นี่ นี่ก็จบตรงนี้
You got stuff in your ears?
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ เก็บตกบรรยากาศดอกซากุระของปีนี้นะคะ สวยงามถูกใจไหมก็ต้องขออภัยนะคะ ลมแรงนิดนึงค่ะ ค่ะสำหรับคลิป นี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ
Cherry blossoms on a beautiful spring day in Auckland.
อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank everyone for watching. Bye bye.
Oh, Chanyera.